ชูชูชู
Here comes a new
เจอของ ชอบเจอ Zangief อยู่แล้วครับ หนักชนหนัก โอ้1,500เลย เนี่ยครับ โอ้เกือบแล้วกูจะเคาน์เตอร์แล้ว นี่เคาน์เตอร์ เฮ้ย อะไรวะเราได้โจมตีก่อนแท้ๆ ตูม ว้า โอ้ เละเทะ
Zangief wins!
เอาใหม่